สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมวันนี้ เป็นวันเสาร์นะครับที่ 6 สิงหาคมวันนี้เหมือนเช่นเคยนะครับกลับมาพบกันเป็นประจำมาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลในแต่ละวันกันนะครับวันนี้ 2 คู่ที่จัดมาก็ไม่รอช้าละกันนะครับไปเริ่มมาที่คู่แรกก่อน ก็จะเป็นศึกพรีเมียร์ลีกนะครับตอนนี้เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการแล้ว ก็หยิบมา1คู่นะในรอบเร็วสุดจะเป็นช่วง 6:30 นนะครับจะเป็นฟูแล่ม เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับ ฟูแล่มนะครับเป็นทีมน้องใหม่เพิ่งจะ กลับเลื่อนชั้นมาเมื่อปีก่อนเนี่ยตกชั้นไปนะครับก็ถือว่ากลับมาไวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้ต้องเจอกับของแข็งเลยเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็เป็นทีมรองแชมป์เมื่อปีก่อนด้วยนะครับ วันนี้ส่วนตัวผมมองว่า ฟูแล่มอาจจะได้เปรียบกับการได้เล่นในทีมของตัวเองแต่ผมคิดว่าลิเวอร์พูลก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งกว่านะในเรื่องของคุณภาพนักเตะแล้วก็ มาตรฐานที่สูงกว่าเป็นทีมที่เกมรุกค่อนข้างจะทีเด็ดแล้วก็วางผลได้มากกว่านะครับวันนี้เรื่องของความพร้อมเนี่ยหลักๆก็จะขาดแค่ดิโก้โชต้าคนเดียวนะแต่ว่านอกนั้นเนี่ยอยู่กันครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโมซาร่าฟีมิโนลุยดิอาส เฮนโดฟาบินโยและพวกนี้นะครับพวกกองหลังอย่างฟันไดเทียอาร์ฟันไดเทรนต์ลูบาซันก็อยู่กันพร้อมหน้าเหมือนกันนะครับส่วนฟูแล่มเนี่ย ก็ตกชั้นไป1ปีกลับมาถือว่าตัวหลักๆยังอยู่นะครับพวกมิโตวิชนะครับอาเดสเปเรล่ามี แฮริสันลีดแล้วก็จะมีอีกหลายๆคนเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าเรื่องของชื่อชั้นลิเวอร์พูลค่อนข้างเหนือกว่าเกมรุกหวังผลได้มากกว่านะผมคิดว่าวันนี้ ต่อให้ฟูแล่มเล่นในบ้านแต่คิดว่าน่าจะต้านทานลำบากนะครับผมราคาวันนี้เปิดมาเขาให้ลิเวอร์พูลต่ออยู่ที่ 1.75 ผมเชื่อว่าวันนี้2ประตูน่าจะมีนะเราลุ้นไม่สารแล้วกันว่าจะมีหรือเปล่านะครับก็ให้เลือกต่อที่ ลิเวอร์พูลนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับไปดูที่ฝรั่งเศสนะครับก็จะเป็นลีกเอิง ไปดูคู่ระหว่างแกรกมงฟุตเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงแชมป์เก่านะครับ คู่นี้ก็ส่วนตัวมองว่าค่อนข้างจะใสมากๆเพราะว่า ปารีสเหนือกว่าทุกองค์ประกอบจริงๆนะถ้าเรื่องของคุณภาพทีมนักเตะมาตรฐานที่สูงกว่าแล้วก็มีนักเตะระดับสตาร์ดังอยู่เพียบเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ช่วงอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าปารีสเนี่ยมีการ เตรียมพร้อมมาดีมากๆนะครับผลงานดีชนะมาทุกเกมเลยแล้วก็เกมรุกยิงประตูได้ค่อนข้างจะกระจุยกระจายนะหลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชคนใหม่มาเนี่ยเป็นคริสตอฟ กาติเยต้องบอกว่าเรื่องของระบบทีมแท็กติกเรื่องของทิศทางเรื่องของการเล่นต่างๆต้องบอกว่ามันดีขึ้นกว่า ปีที่แล้วเยอะเลยนะครับผมเลยคิดว่าวันนี้เนี่ย ทางฝั่งของปารีสก็จะดูคมกว่านะครับเกมล่าสุดในฟุตบอลซุปเปอร์คัพของฝรั่งเศสก็ถล่มน็องต์มา 4-0 วันนี้เจอกับทีมที่ต้องบอกว่าเป็นงานที่ไม่ยากนะครับ อย่างแกรกมองฟุตต้องบอกว่าปีก่อนก็โดนถล่มไป2นัดรวมกัน 11 วันนี้คิดว่าน่าจะรอดยากเหมือนกันต่อให้เล่นในบ้านก็ตามนะครับวันนี้ราคาเปิดมาให้ปารีสเป็นฝ่ายต่ออยู่ที่ 1.5 ผมก็มองว่าวันนี้ปารีสใสๆเลยน่าจะเก็บ3แต้มได้แล้วก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับผม สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับที่เลือกเชียร์กันก็จะมีในส่วนของ ลิเวอร์พูลแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็ ฝากกันเอาไว้ด้วยนะครับก่อนจากกันก็ขอฝากเว็บไซต์ SK Ball นะครับตอนนี้มีการปรับโฉมใหม่นะครับมีการเพิ่มคอนเทนต์ต่างๆมากมายนะครับ ก็นอกจากบท วิเคราะห์วิจารณ์แล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของทัศนะเรื่องของสกอร์สูงต่ำแล้วก็ลูกเตะมุมรวมไปถึงทีเด็ดจากเซียนดังๆด้วยนะครับก็ฝากกันเอาไว้นะครับ สวัสดีครับ